สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหัวข้อใหม่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับตัว เรื่องของความมั่นใจใน Apple Watch สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ในหัวข้อ วันเนี้ยก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่ 4 หัวข้อนะครับ ภายในเนี่ยมันก็จะเป็นการ เปิดความรู้เรื่องที่เกี่ยวกับ Apple Watch ทั้งที่เคยทำคลิปแยกออกไป แล้วก็มีเรื่องความรู้ใหม่ๆเข้ามาปนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูหัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือตัวหัวข้อแรกเนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับ 5 สิ่งดีๆที่ควรบอกกับลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าบางท่านเนี่ยเพิ่งจะเริ่มใช้ Apple Watch ไม่นานนะครับ อาจจะไม่เข้าใจวิธีการต่างๆในการใช้ประโยชน์ในอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันนะครับ ตั้งแต่เรื่องการตอบข้อความไปจนถึงข้อมูลสุขภาพแล้วก็ฟิตเนสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันทำได้จากข้อมือของเรานะครับ เรามาลองดู 5 เหตุผลต่อไปนี้ว่าทำไม ลูกค้าจึงถึงต้องเลือก Apple Watch นะครับ ก็ 5 สิ่งหลักเลยเนี่ย มันจะเป็นสิ่งยอดเยี่ยมที่เราเนี่ยควรจะบอกกับลูกค้าที่เกี่ยวกับApple Watch สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ข้อแรกเลยก็คือเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากมายจากข้อมือเรานะครับ ตรงนี้เคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกการรับสายแจ้งเตือนควบคุมเพลง อันที่2ก็คือช่วยให้จัดระเบียบได้เสมอนะครับ ก็เราควรจะต้องอธิบาย Apple Watch ว่านั้นน่ะยอดเยี่ยมแค่ไหนกับองค์กรนะครับ เช่นชี้แนะคำแนะนำบางอย่าง อย่างเช่น การจัดการสิ่งต่างๆได้ครบถ้วนในการตั้งปลุก แล้วก็ใช้เตือนความจำนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์เด่นๆ อย่างเช่น ค้นหาสิ่งของที่สูญหายที่เชื่อมต่อกับ AirTag ได้อย่างรวดเร็วจากข้อมือเรานะครับ ลดสิ่งรบกวนโดยเลือกตัวเลือกโฟกัสที่มี เช่น เราสามารถเลือกโหมดห้ามรบกวน หรือเวลาที่เราเข้าประชุมเนี่ย เราก็สามารถปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ในเวลาส่วนตัวนะครับ สามารถตั้งการโฟกัสได้เหมือนใน iPhone นั่นเอง ข้อที่3เนี่ยเราจะสามารถเข้าใจสุขภาพของตัวเองได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ เราเนี่ยสามารถดูอัตราการเต้นของหัวใจโดยใช้แอปอัตราการเต้นของหัวใจเพื่อดูการเต้นของหัวใจขณะพักเดินแล้วก็ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ Apple Watch เนี่ยยังมี ECG นะครับ ช่วยติดตามจังหวะการเต้นของหัวใจอยู่เบื้องหลังด้วย จะสามารถเตือนผู้ใช้เมื่อมีจังหวะการเต้นหัวใจที่ผิดปกตินะครับ แล้วก็ขณะนอนหลับเนี่ย Apple Watch สามารถติดตามอัตราการหายใจ อัตราการเต้นหัวใจ ออกซิเจนในเลือด และ ระยะเวลาในการนอนหลับได้นะครับ ข้อ 4 ก็คือช่วยให้เรา active ขึ้นนะครับ Apple Watch เนี่ยจะช่วยเตือนเราตลอดนะครับ เป็นเกี่ยวกับการติดตามกิจกรรมการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายของเรานะครับ แล้วก็จะเตือนให้เราเนี่ยยืนหรือว่าเดินหรือนั่งพัก แล้วก็เวลาออกกำลังกายเนี่ยยังตอบสนองเราด้วยการวัดค่าต่างๆ เรื่องความเร็วเฉลี่ยความเร็วในการก้าวด้วยนะครับ ข้อที่ 5 เนี่ยเราสามารถปรับแต่ง Apple Watch เนี่ยให้เข้ากับลุคของเราได้นะครับ เพราะว่าสายนาฬิกาเนี่ยมันก็จะมีหลายวัสดุด้วยกัน แล้วก็มีหลากหลายสีสันนะครับ แถมยังสามารถ ใช้งานได้หลากหลายด้วย เวลาที่เราใช้งานกับเครื่องแต่งกายต่างๆเนี่ย ก็ปรับให้เหมาะกับลุคของเราได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการจำลอง ลูกค้านะครับที่ ให้ตัวเราเนี่ยสามารถแนะนำคุณสมบัติของตัว Apple Watch แล้วก็เลือกรุ่นที่เหมาะกับตัวลูกค้าได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เคยมีคลิปแยกแล้วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้อีกครั้งหนึ่ง ในการจำลองของลูกค้าเนี่ย มันก็จะมีลูกค้าที่ บอกว่าฉันต้องการจะซื้อ Apple Watch เครื่องใหม่ แต่ว่าไม่รู้จะเลือกรุ่นยังไงนะครับ เราก็อาจจะแนะนำ Apple Watch รุ่น Series 7 ที่มี GPS ล่าสุดนะครับ แล้วก็ลองสอบถามดูว่าลูกค้าเนี่ย ความต้องการในการใช้งานมากมายขนาดไหน หรือว่ามีโจทย์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า หรืออย่างบางคนเนี่ยก็จะบอกว่า Apple Watch เนี่ย ช่วยติดตามการออกกำลังกายของฉันได้ไหม ก็เรื่องนี้ส่วนใหญ่เราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทำได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่า ฉันเดินทางบ่อยและฉันต้องการให้อ่านข้อความได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ Apple Watch Series 7 เนี่ยมีขนาดหน้าจอสูงสุดถึง 45 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังเป็นจอภาพแบบ Retina แบบติดตลอดด้วย เวลาที่เราอ่านข้อความหรือเราต้องการตอบเนี่ยก็ยัง สามารถทำได้อย่างรวดเร็วด้วยคีย์บอร์ดแบบ QWERTY นะครับ เต็มรูปแบบ ตรงนี้เนี่ยก็หายห่วงเลยสำหรับว่าลูกค้าที่ ต้องการจะอ่านข้อความเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเอ่ยไปในหัวข้อเมื่อกี้ก็คือ มีลูกค้าที่อยากให้เครื่องเนี่ยช่วยโฟกัสกับงาน แล้วก็ติดต่อลูกค้าได้Apple Watch โทรได้นะครับ อยู่ในระยะ iPhone หรือว่าถ้าเป็นตัว cellular ก็ไม่จำเป็นต้องมี iPhone เลย แถมยังช่วยโฟกัสกับงานก็คืออย่างเช่นเวลาเราประชุม หรือว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราสามารถปิดการแจ้งเตือนเพื่อเราโฟกัสกับงานมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะใกล้ตัวก็คือ มีลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อ Apple Watch ให้ลูกชายนะครับ แต่ว่าเขาไม่มี iPhone เขาเนี่ยหมายถึงตัวลูกชายนะครับที่ไม่มี iPhone ทีนี้เราก็ยังสามารถ ตั้งค่าได้นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อกับ ตัว เครื่อง iPhone ของคุณแม่หรือคุณพ่อก็ได้นะครับ โดยตัวเนี้ยฟีเจอร์ที่รองรับก็คือ Apple Watch SE ที่มีระบบ Cellular นะครับ เป็นต้นไปเราสามารถใช้คุณสมบัติการตั้งค่าในครอบครัว แล้วก็ใช้ระบบ Cellular เนี่ยช่วยเราจับคู่ Apple Watch ลูกชายนะครับ กับตัวของเราได้ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องซื้อ iPhone ให้ลูกใหม่เครื่องนึง ทั้งๆที่ Apple Watch เนี่ยมันก็ สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องมี iPhone นะครับตอนนี้ ถัดมาในหัวข้อที่ 3 ครับ หัวข้อหลักที่ 3 ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการสาธิตยอดนิยมนะครับ ที่ควรแสดงให้ลูกค้าดูนะครับ หลักๆส่วนใหญ่เวลาลูกค้าถามว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ย มันก็จะมีการสาธิตสั้นๆเหล่านี้นะครับ อย่างเช่นตัว Apple Watch Series 7 สีเขียวเนี่ย ก็เราก็สามารถเปิดแอปออกกำลังกายจากบนน็อกนะครับ แล้วก็เลื่อนให้โชว์ประเภทการออกกำลังกายว่ามันมีหลากหลายมากเลย แล้วก็ยังมีการออกกำลังกายแบบไทเก๊กแล้วก็พิลาทิสด้วยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แม้ว่าลูกค้าจะปั่นจักรยานเนี่ย Apple Watch เนี่ยก็จะเตือนเกี่ยวกับการออกกำลังกายปั่นจักรยานแล้วก็หยุดชั่วคราวได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราสามารถทำให้เขาดูได้ แถม Apple Watch Series 7 เนี่ยยังวัดระดับออกซิเจนในเลือดด้วยนะครับ โดยการใช้แอปออกซิเจนในเลือด เมื่อลูกค้าสวมเนี่ยเราก็สามารถเปิดแอปออกซิเจนในเลือดจาก Dock นะครับ เพื่อให้ลูกค้าดู ตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นแบบแผนของทาง App Store เองไม่แน่ใจนะครับว่า ที่ช็อปหน้าร้านไหนบ้างที่สามารถใช้ Apple Watch ตัวจริงเนี่ย เพื่อสาธิตให้ลูกค้าดูได้นะครับ เพราะว่า Apple Watch ที่เป็น demo ที่อยู่ตามหน้าร้านเนี่ย มันไม่สามารถวัดค่าได้จริงๆนะครับ มันเป็นการโชว์เฉยๆ เป็น demo เพื่อโชว์นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ซื้ออุปกรณ์ของ Apple ซื้อ Apple Watch มาแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้นาฬิกาของลูกค้าเนี่ยนะครับสาธิตนะครับ การสาธิตต่อไปก็เกี่ยวกับ Apple Watch SE นะครับ เราสามารถแสดงการสาธิตแบบเดียวกับ Series 7 ได้เช่นกันนะครับ โดยให้เขาสวมแล้วก็อาจจะเปิดแอปสมาธิก็ได้นะฮะApple Watch SE เนี่ยก็หลักๆก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่มี ECG แล้วก็มันตัดการวัดออกซิเจนในเลือดออกไป ออกซิเจนในเลือดเราก็ไปสาธิตใน Series 7 แล้วกันครับ Apple Watch SE เนี่ยใช้ฟังก์ชันอื่นได้ทั้งหมดนะครับ เราอาจจะสาธิตแอปสมาธิหรือว่าแอปที่เกี่ยวกับการนอนนะครับ แอป Sleep ที่มากับของเครื่องก็ได้ แถมยังแสดงตัว SOS ฉุกเฉินได้โดยการกดปุ่มแถบเลื่อนกดปุ่มด้านข้างค้างไว้จนเห็นแถบเลื่อน SOS ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็โชว์ความสามารถที่เหมือนกันนะครับใน Apple Watch ทุกรุ่นก็คือ watchOS 8 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด watchOS 8 เนี่ยก็จะมีการไฮไลท์ข้อความได้นะครับ แล้วก็แสดงหน้าปัดแบบภาพถ่ายบุคคลได้ ก็คือเราสามารถเอาภาพ Portrait ที่เป็นชัดตื้นหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยขึ้นมาไว้ที่หน้าปัดได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีแอปจับเวลาถอยหลังแอปจับเวลาต่างๆนั่นเอง อันสุดท้ายนะครับสำหรับหัวข้อหลักก็คืออย่าลืมแนะนำ Apple Watch ที่มีระบบ Cellular นะครับ เพราะว่าระบบ Cellular เนี่ยมันช่วยอำนวยความสะดวก เกี่ยวกับผู้ใช้ Apple Watch อย่างมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อที่ติดต่อได้อยู่เสมอ แล้วก็ไม่ได้ยากเลย เพราะว่าไป เวลาที่เราอาจจะออกไปสระว่ายน้ำเอาโทรศัพท์ไว้ที่ล็อกเกอร์พวกนี้ครับ เราก็ยังสามารถใช้ Apple Watch ติดต่อสื่อสารได้กรณีมีเรื่องฉุกเฉินหรือต้องการทำธุระด่วนโดยที่ไม่ต้องใช้ iPhone นะครับ แล้วก็ Apple Watch Cellular เนี่ยสามารถทำได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายด้วยเพียงการตั้งค่าตั้งแต่ เริ่มจับคู่ครั้งแรกเลยนะครับทำได้ด้วยตัวเองเลยทำได้ตอน Activate Apple Watch เลยนะครับ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวเนี่ยสามารถติดต่อกันได้เสมอด้วยนะครับ ไม่ว่าเวลาที่เราจะใช้ ฟังก์ชันที่เป็นการตั้งค่าในครอบครัว หรือว่าการประชุมสายต่างๆเนี่ยเราไม่มี iPhone แต่ว่าเรายังอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างไปหัวข้อที่แล้วที่ว่าลูกชายไม่ต้องมี iPhone ก็ใช้ได้นะครับ เราสามารถโทรหาลูกชายได้ นะฮะ โดยที่ลูกชายเนี่ยไม่ได้มี iPhone แต่ว่ามี Apple Watch ตัว Cellular นั่นเองครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ หัวข้อของเดือนเมษายนนะครับ มีความมั่นใจใน Apple Watch สำหรับลูกค้าใหม่ สวัสดีครับ